แมงแคงขาโป้ กลิ่นเพิ่นก็คือกันกับแมงแคงขาโป้บ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กลิ่นคือกันเลยเด้อค่ะ แมงแคงขาโป้ สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้อง ดอกพวมงามเลยนะ ตะเมาะตะแมะค่ะพี่น้อง จังซี่แกงแซ่บค่ะพี่น้องจ้า แกงแซ่บ ดอกจังซี่ก็สิเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวโตทากเพิ่นมากินเบิดก่อนเนาะ นี่ค่ะ ตะเมาะตะแมะเลยเนาะค่ะนี่ เห็ดมันพวมออกจ้าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกะ เก็บเอาหมากบลูเบอร์รี่นำค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ตะเมาะตะแมะเลยค่ะ ได้สามดอก เดี๋ยวสิตัดตีนสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนจ้ะพี่น้อง ใส่ขาหนีบเอาจ้ะพี่น้อง กล้องก็ได้ มันเหลือง ตัดตีนแล้วก็จะได้เอาเชื้อมันถิ่มไว้ในป่าโลดเนาะค่ะเนาะ ตัวทากกิน นี่จ้ะพี่น้อง กะย่างมาเรื่อยๆ กะเก็บอันนี้มานำ หมากบลูเบอร์รี่จ้ะ เก็บหมากบลูเบอร์รี่มานำค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง สามดอกแล้ว จะไปต่อค่ะพี่น้อง พี่น้อง สวดพะวูนี่มาลุ้นกันว่ามันอีหยัง สวดพะวูขึ้นเลยค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะ ดอกเห็ด เห็ดเผิ้งหวานไหม กำลังออกจ้ะ กำลังออกจ้ะพี่น้อง ถมถม อู้ พี่น้องมาตัดตีน ตัดตีนจ้ะพี่น้อง เบิ่งตัดตีนนำกันเนาะค่ะเนาะ มีดก็ประดิษฐ์เอาเองค่ะพี่น้องเบิ่ง มีดประดิษฐ์เอาเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปัด <laughs> มีแบบปัดพร้อมเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปซื้อ ก็เอาของที่เจ้าของบ่ได้ใช้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแต่กี้เย้าก็เป็นคนที่แต่งหน้าอยู่ค่ะ บัดทีนี้ซุมื้อนี้บ่ได้แต่งแล้ว ก็เลยมาดัด มาประดิษฐ์เฮ็ดมีดตัดเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ สี่ดอกแล้วเด้อเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไปต่อค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ มันเป็น อันนี้มันขี้ดิน อันหญ้ามันถม อุ้ย พี่น้อง เบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดอกนั่นล่ะ งามพร้อมเด้อ อุ้ย โตทากก็มี นี่ค่ะ ป๊าด พี่น้องละ ถมก่อน ถมก่อน ถม โอ้ย พี่น้องนั่น ดอกบักใหญ่ เฮาเก็บอีกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อ เดี๋ยวเย้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ หญ้าตัวนี้ บ่รู้ว่าแม่นหญ้าตั๊กแตนบ่ค่ะพี่น้อง ท่านผู้รู้เนาะค่ะ อยากรู้ว่ามันแม่นหญ้าตั๊กแตนบ่ค่ะ ลักษณะต้นของมัน นี่ค่ะ ลักษณะต้นของมัน แล้วก็มียอด บ่รู้ว่าแม่นหญ้าตั๊กแตนบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้างในพุ้นกำลังสิหลายเลย ทางในโป่งยอดเต็มเลย พี่น้องท่านใดผู้รู้เนาะค่ะเนาะ บอกเย้าแหน่เด้อค่ะ ว่าแม่นหญ้าตั๊กแตนบ่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิออกดอกแล้วค่ะนี่ กำลังสิออกดอกแล้วค่ะ สังเกตเบิ่งมาโดนแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มั่นใจจักเทื่อว่าแม่นหญ้าตั๊กแตนบ่เนาะค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง หาเลาะเก็บเห็ดอีก นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีอีกค่ะ มีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ มันพวมออกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ออกหลายเนาะ ก็ออกห่างๆ ค่ะพี่น้อง บ่อนละดอก บ่อนละใดไปจังซี่เนาะค่ะ ไปหาต่อค่ะพี่น้อง อ๋อ ตัดตีนเห็ดเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ดอก อุ้ย นั่น เอาขี้ดินใส่ในกะต่าไปแล้ว ฟงไปใส่กะต่าเซย มีคนเข้ามาแล้วค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นย่างออกไป เขาเจ้าคือสิมาแต่เช้าๆ พุ้นละเนาะ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอดีแกงแซ่บได้ตะมูตะมิ โอ้ย ค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ โตทากกินเกือบเบิดล่ะ โตทากกินไปครึ่งหนึ่งล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัดตีนเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ป่าเนาะค่ะเนาะ ป่ามันกะใหญ่ค่ะพี่น้อง เป็นป่าใหญ่ ลางเทื่อเหย้าหลงโคกเนาะ เอา ตัดตีนเห็ดก็ได้ โอ้ย โทษหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่เห็นนำ ยัดกล้องสูงโพดเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ไปต่อค่ะ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็เอาค่ะพี่น้องนี่ เอาโลดเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวโตทาก เพราะว่ามันหัวตะออก โอ้ย ถุงมือขาดเบิ่งแน่ โดนอันนั้นก็ นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันออกหน่อยเนาะค่ะ มันหัวตะเริ่มออกแล้ว โตทากมันหลายค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ทั้งพี้ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี่หักเบิ่งแน่ล่ะ บ่หาแต่ได้เหลาตีนยากเลย นี่ค่ะ ได้สองดอกจุ่มหนึ่ง ตัดตีนค่ะ เห็ดเริ่มออกค่ะ แต่ว่ากะบ่ทันได้ออกหลายค่ะ มีเก็บเรื่อยๆ ก็สิได้มื้อละหม้ออยู่ มีดไทยประดิษฐ์ <laughs> มีดไทยประดิษฐ์ไปต่อค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ตะเมาะตะแมะเลยค่ะพี่น้อง ตะเมาะตะแมะ ตะเมาะตะแมะ ถมให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอาไว้ถ้ามันเป็นเชื้อต่อไป นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ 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 นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง เอ๊ะ คือแน่นแท้ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ ดังกรอกบัดหนึ่ง แซ่บ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง อุ้ย โทษหลายๆ เด้อค่ะ เห็ดมันหัก ขอโทษหลายๆ เลยเก็บเอาซ้ำดอกพี่น้อง ดอกน้อยๆ ตะเมาะตะแมะมันกำลังออก แต่ว่าบ่รู้สิทันโตทากบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อนเนาะค่ะ เอากองไว้หม่องนี้เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิมีอีกบ่ค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ป่าอันนี้เป็นข้างๆ ทางเด้อค่ะพี่น้องนี่ ข้างๆ ทางค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่ แต่ว่าปีกายยาวเคยเอาอยู่บ่อนนี่ล่ะ หลายดอกเลย ปีกายนี่ เราเคยเอาอยู่บ่อนนี่หลายหลายดอกเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งกันว่ามันสิมีบ่ค่ะ เพราะว่ามันเคยออกเนาะ อุ้ย นี่เด้พี่น้อง นี่ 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 เห็นแล้วค่ะพี่น้อง เห็นแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกส่ำนี้ยาวก็สิเอาเด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันโตทากเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกเนาะ ว้าย พี่น้อง ได้สองดอก หม่องนี้ได้สองดอก เอาดอกใหญ่ก่อน อุ้ย อันนี้ ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยาวก็จับกล้องบ่ค่อยเป็น แพนกล้องบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ กะสิพยายามเนาะค่ะเนาะ กะสิพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งงามๆ เบิ่งดีๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย มึงเนี่ย กะซ่างมัน เอาไว้มันเป็นเชื้อ เอาเบิ่งดอกนี้ โอ้ย บัง เบิ่งดอกนี้ โอ้ย นี่ ตะเมาะตะแมะ ตะเมาะตะแมะ มีอีกบ่เนาะพี่น้อง มีอีกบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ อู้ ได้สี่ดอกเลย ได้สี่ดอกเลย หม่องนี้ช่วงส่งท้ายเพิ่นก็ออกดีเด้อค่ะ ช่วงส่งท้ายเพิ่นสิออกไปนำข้างทาง นำแก่ๆ ทาง ออกไป เห็ดอิหยังนี่ เห็ดอิหยังนี่ค่ะพี่น้อง อ๋อ อ๋อ เห็ดชนิดนี้ นี่ค่ะ เห็ดชนิดนี้ที่ว่า แต่ยาวบ่มั่นใจดอกว่ามันกินได้บ่ นี่ค่ะ ยาวก็มาอยู่นี่ บ่ฮู้จักเห็ดกินหลายดอกค่ะ ฮู้จักแน่แต่เห็ดเผิ้งหวานค่ะ ไปค่ะพี่น้อง พาไปตัดตีนเห็ด อู้ แน่งามงาม งามหลายค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เห็ดเผิ้งหวานนี่ กินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ เห็ดเผิ้งหวานสดๆ นะ แต่ว่าคันเป็นเห็ดอันแห้งๆ นี่ อันนั้นนั่นอยู่ เดี๋ยวยาวไปเอามีดมาตัดตีนเห็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนเห็ดจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เอ้า กล้องคือไปจังซี่ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปรับกล้องใหม่ก่อน เพราะว่าคันเฮาตัดตีนเห็ดอยู่นี่เนาะค่ะ เชื้อเห็ดมันก็สิบ่ได้ไปไส เชื้อเห็ดมันก็สิอยู่ในป่านี่เนาะค่ะเนาะ อุ้ย ขาวจนพูนดีๆ ค่ะพี่น้อง ดอกรุ่นนี้นั่น มุมกลับเป็นดอกโลดค่ะพี่น้อง บ่ได้ผ่าเด้อ <laughs> เพราะว่ามันดอกน้อย อย่าว่าโพดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก็บเอาเพราะว่าจ่งไว้มันก็บ่ยั่งดอกค่ะ เพราะว่าตัวทากมันหลายค่ะ ทางนี้ตัวทาก หูย หลายคัก ตั้งแต่ปลูกผักอะ บ่ทันตัวทากค่ะ แสดงว่านำข้างๆ ทางใกล้สิเริ่มเนี่ย เริ่มออกแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปีกายยาวเก็บเอาแต่นำข้างๆ ทาง ตัวนี้เฮาก็ต้องตัดออกหลายๆ เพราะว่าจังซี่ล่ะค่ะ เห็ดมัน คันเฮาจ่งไว้ก็คือหนอนกินเบิดค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ก็เริ่มสิกินแล้วหนอนก็ได้ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ในกะต่า ในกะต่าเนาะค่ะ เพราะว่ายาวสิถ่ายเอาเฉพาะเวลาพ้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่ามันทันได้หลายค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดออกหลายพี่น้องสิตื่นตาตื่นใจเลย เพราะว่าเห็ดอยู่นี่ออกหลายค่ะพี่น้อง จ้า ตะกี้เย้าได้เป็นกะต่าหน่วยนี่ค่ะ กะต่าหน่วยใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง กะต่าหน่วยนี่เต็มแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไปเสี่ยงใส่ถุง ใส่ถุงแล้วไปเสี่ยงไว้อยู่ในพงหญ้า จั่งค่อยกลับมาเอาใหม่ค่ะพี่น้อง เอาเมือบ่ไหว <laughs> ค่ะ ไปพี่น้องไปต่อค่ะ พี่น้อง เว้าหลายยายห่าง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ อุ้ย ดอกนี่งามหลายค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี่งาม เห็ดตะมูคือจั่งไข่นี่ <laughs> งามน่าฮักพร้อมเนาะค่ะ เป็นเด็กอ้วนเลย เป็นเด็กอ้วนเลยค่ะพี่น้อง ต่อ ต่อ ต่อค่ะพี่น้อง ถมไว้ ถมไว้ ถมให้เชื้อมันแล่นเนาะค่ะ อุ้ย ย่างเลาะอีกเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง พี่น้องได้เห็นคือเย้าบ่ค่ะ ได้เห็นบ่ค่ะ มันดอกน้อยคือว่าล่ะเนาะ พี่น้องก็สิบ่เหลียวเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ย พอตะมุตะมิงามๆเลยค่ะ แต่จ่งไว้จักหน่อยบ่ได้เด้อค่ะ ตัวทากกินเบิดเลยแล้วนี่ งามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถมก่อน ถมไว้ก่อนเนาะค่ะ ถุงมือขาดว่าละถืกน้ำเกาะ <laughs> นี่ค่ะ เพิ่นกำลังสิออก เพิ่นกำลังสิออกค่ะ ช่วงนี้เพิ่นสิออกย้ายห่างซะก่อนเนาะค่ะ คือจั่งเห็ดบ้านเฮาล่ะค่ะ เพิ่นก็สิออกย้ายห่างซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนเห็ดค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นมีดไทยประดิษฐ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เด้อ ประดิษฐ์เอาเองค่ะพี่น้อง ใส่อันแนวปัดหน้าเจ้าของค่ะล่ะ ที่ซื้อมาจากเมืองไทยเลยล่ะค่ะ แต่มีดอันนี้มีดเฮ็ดครัว เฮ็ดครัวสามี <laughs> เอามาเป็นของเจ้าของเลยค่ะ มาเฮ็ด นี่ค่ะ เฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อค่ะเนี่ย ยังบ่ทันได้พังเด้เนี่ย อันเหลืองๆตัดออกค่ะ เหลืองๆตัดออก เพิ่นว่ามันเป็นเชื้อรา นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัวทากนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ ใส่ละกล้อง เช็ดออกก่อนค่ะ ตัวทาก อู้ย พี่น้อง เช็ดออกแล้วเกลี้ยงไม่ลอยเลยเนาะค่ะ เกลี้ยงไม่ลอยเลย เห็นบ่ค่ะ งาม งามค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ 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 <laughs> อันกระปุ้งอันนี้บ่แม่นเก็บมาหยังเด้อค่ะ กระปุ้งอันนี้มาไว้ถ้าใส่ เอาไว้ถ้าใส่เวลาพ้อเห็ดมันปู แต่มื้อนี้บ่ทันได้ไปฮอดหม่องเห็ดมันปูอยู่ค่ะ ย่างเลาะหาเห็ดเผิ้งก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ มันสิยายาว โอเคค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดชนิดนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ บ่แม่นเห็ดชนิดนี้ เห็ดชนิดนี้ คันเพิ่นออกหม่องใดนี่ เห็ดเผิ้งสิออกหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นคำแนะนำจากฝรั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าคันเธอเห็นเห็ดชนิดนี้แล้ว เห็ดเผิ้งสิออกหลายอยู่บ่อนนั้น ให้เธอไปสังเกตเบิ่งเลย อันเวลามันออก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเยาก็สิถาเบิ่งเนาะค่ะ ถาเบิ่งว่า แต่ว่าปีกายหม่องนี้ได้หลายค่ะพี่น้อง หม่องนี้ได้เป็นหมู่บักใหญ่เลยเนาะ ได้ประมาณ 30 กว่าดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แห้งแน่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเซาตกไปสองสามมื้อนี่ รู้สึกว่าแห้งหลายค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ เห็ดเบื่อชนิดนี้เนาะค่ะ เพิ่งจะเห็นดอกแรกของปีนี้ค่ะพี่น้อง คิดว่าหม่องนี้สิเห็ดออกก่อนหมู่แล้ว แล้วก็สิออกหลายพร้อมเนาะค่ะ แต่เยาย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บัดคามี พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดมันปู แต่ว่าบ่หลายค่ะพี่น้อง บ่ละหยอมละแหยม เอาแนวมาใส่ <laughs> เอาเมือไปตื่มกันค่ะ ไปตื่มกันกับมื้อวาน เสียดายแต่มันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ดอกพุ้นน่ะ ขามันอวบเนาะ พุ้น มันบ่หลายค่ะพี่น้อง บ่หลายค่ะ ย่างเลาะอีกก่อนเนาะค่ะ จ้า พี่น้อง บัดนี้กะมารีวิวเด้อบัดนี้ รีวิวของที่ได้มื้อนี้ ก็ได้อันนี้ล่ะค่ะ หมากเบอร์เบอรี่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเมื่อยย่างก่อนค่ะพี่น้อง ดอกอีหยังบุ จะมางามคักงามแน่แท้พี่น้อง งามหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปซูนเพิ่นหน่อยหนึ่ง เกสรปลิวแว่งโลด ได้ผักอีหยังบุมา นี่ค่ะพี่น้อง ผักอันนี้สิไปลองกินเบิ่ง เพิ่นว่าอันวีดๆ นี่ล่ะ <laughs> บ่ฮู้จักเขาชื่อผัก อันวีดๆ นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง เห็ดที่ได้ค่ะ ไปหาอยู่ดอนเดียวค่ะ พี่น้อง ย่างวนไปวนมาเอา ได้หลายอยู่เด้อ พุ้นน่ะ ได้หลายอยู่เด้อค่ะ พุ้นเห็นบ่ นี่ขนาดแค่เก็บ แค่เห็ดครั้งแรกที่ออกครั้งแรกเนาะค่ะ แล้วฝนก็ทิ้งช่วงไปแล้วเด้ แล้วมื้ออื่นมื้อฮือนี่ เห็ดนี่ออกไข่แน่เลยค่ะพี่น้อง อันเห็ดมันปูได้หน่อยหนึ่งค่ะ เห็ดมันปู ได้มาหย่อมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาดอกไม้ค่ะพี่น้อง เมือบ้าน นี่ค่ะ รถจักรยาน รถจักรยาน นี่ค่ะ เซาเมื่อยจักคราวก่อนเนาะ ลมเย็นเย็นค่ะพี่น้อง ลมเย็นมากเลย นี่ค่ะ ลงไปนี่กะ ลงไปนี่ เพราะว่ามันมีป่าน้อยบังอยู่ ก็เป็นบ้านค่ะ อันลงไปนี่ก็เป็นป่าค่ะพี่น้อง เป็นป่าทั้งเบิดเลย นี่ก็เป็นป่าค่ะ นี่ค่ะ มีพี่น้องถามว่า ป่าเห็ดอยู่ไกลบ่เนาะค่ะเนาะ ป่าเห็ดบ่อยู่ไกลค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดบ่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ ป่าเห็ดอยู่ใกล้ๆ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เห็ดกับยังบ่ทันได้ออกหลายเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จั่งค่อยสิหาคลิปดีๆ มาพี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ พยายามแพนกล้องช้าๆ ค่ะพี่น้อง ก็สิพยายามแพนกล้องช้าๆ ค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ เบิ่งทางไปนะคะ มีแต่ทางทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย บายนำเห็ดเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันคากล้องมัน กล้องเวลามันค้างนะ มันค้าง มันมักค้างหม่องที่มันบ่อันนี้ นี่ค่ะ ค้างใส่กับเห็ดเลย นี่ ค้างปุ๊บปั๊บ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า